สวัสดีครับ วันนี้พามารีวิวเช่นเคยนะครับ เป็นเจ้า Nova RS นะครับ <laughs> ไม่ได้รีวิวหมานะครับ รีวิวรถนะฮะ Nova S Nova Dash นะครับ ตัวนี้เอกสารเล่มโอนนะครับ เล่มบัตร ก็ รถจอดนานนะครับ เครื่องกดลงแรงอัดถือว่าโอเคเลย ก็ โดยรวมท่อเดิมนะครับ ท่อเดิมแล้วก็ มี Honda นะครับ นี่ต้องท่อเดิมแบบนี้ ก็สีเครื่องนะครับจอดนานเนาะ จอดนานจะเป็นแบบนี้ครับ อาจจะโดนฝนด้วยนะผมว่า ก็ชุดสีนะครับ ถือว่าโอเคนะครับ โดยรวม ถ้าใครชอบเดิมๆนะครับ ก็ไปทำคอนโซลกลางนะ ไม่แตก เบรกหน้าใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็ โช้คหน้าใช้ไม่ได้ ไฟเลี้ยวยังอยู่ครบนะครับสองข้าง หน้าหลังนะครับสี่ดวง หน้ากาก แตกนะครับ บางคนหน้าไม่พอสวยนะครับ ก็ล้อเป็นสนิม แต่ชุดสีผมว่าโอเคเลย นี่นะครับ ก็ไม่เชื่อมนะครับ คันเกียร์ไม่เชื่อม อุ้ยสเตอร์ใกล้หมดนะครับ มีป้ายทะเบียนด้วย อันนี้ไม่เชื่อมนะครับนี่เห็นไหมฮะ ผมว่านะ มันรถเขาไอ้นี่ เขาน่าจะใช้ได้แหละ แต่ว่าทีนี้ ผมว่าหนุ่มมันกัดนะเนี่ยมันจะมีส่วนแบบเขาไม่ได้ใช้นานมันกัด นะครับ หนูมันกัดนะครับ หนูกัดสายไฟนะครับ นี่เราจะไปต้องไล่ตรงนี้นิดนึง ถังไม่สวยนะครับ ก็แบบรถจอดนานนะครับ น้ำมันมันจะเสียนะครับเนาะ ก็ได้รวมอยู่ครบนะครับเนี่ย เบาะก็โอเคโอ้เบาะขาดนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเราได้เลยนะครับ เจ้าโนวาเดต ถือว่าเริ่มหายากนะครับ ตอนนี้ที่สภาพเดิมๆแบบ รถบ้านนะครับ ส่วนมากที่เจอกันก็จะเป็นพวก รถแต่งที่ว่าทำเครื่องทำอะไรมาแล้วนะครับ วันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเสื้อเคยเปิดหรือยังนะอุ๊ย ผมว่าน่าจะยังไม่เคยเปิดนะครับ ไม่แน่ใจไม่น่านะครับ ยังไม่แน่ เคยเปิดไหมครับท่านผู้ชม ผมว่ายังนะ เสื้อ E2 นี่ตัวกันไอ้เจ้าตัว ไอ้นี่ยังอยู่เลยอุ้ยตัวนี้เป็น ตัวใหม่นะครับเนาะ มันจะมีตัวเก่านี่กรุ๊ปหนึ่งแล้วจะมีตัวนี้แล้วจะเป็นตาเพชรนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาจะมาเป็นนิวนะครับแดดนิว ที่เขานิยมกันก็จะมี167นะครับ1รหัสโครงนะครับ รหัสโครงก็จะเป็นตัวเนี้ยที่เขาดูกันนะครับ101อะไรเงี้ยครับ ตรงนี้นะ ก็วันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยว ท่านใด มีอยาก ขายให้เราหรืออยากรับซื้อนะครับ สนใจติดต่อตามเบอร์โทร ด้านล่างของรถนะครับ ที่ผมลงป้ายไว้นี่ไว้นะครับโอเคสวัสดีครับ